สวยหล่อแพ็คคู่ เลน่า ภรรยาสาว ชัปปุยส์ เซ็กซี่ไม่มีแผ่วตะลุยทริปยุโรป ภาพ เลน่า เฮเลน่า ขนิษฐาบุตรภรรยาคนสวยของ ชาริล ชัปปุยส์ดาวเตะสุดหล่อลูกครึ่งไทย สวิสกำลังเป็นที่จับตามองของแฟนๆในโลกออนไลน์ หลังจากเธอโพสต์ภาพอวดหุ่นสุดแซ่บในชุดบิกินี่สีแดงเล่นน้ำกับทริปพักผ่อนที่เกาะอิบิซา ในประเทศสเปนทริปนี้มี ชัปปุยส์ ควงคู่ไปด้วย แน่นอนว่าภาพหวานของทั้งคู่ถูกแชร์ออกไปอย่างรวดเร็วบนโลกโซเชียล ความรักที่หวานชื่นของคู่รักคนดัง เลน่าและชัปปุยส์คู่รักสุดหวานที่หลายคนอิจฉา ได้จูงมือกันเข้าพิธีวิวาห์ไปเมื่อเดือนมิถุนายน ปี 2565 หลังจากที่คบหาดูใจกันมากว่า 5 ปี ความรักของทั้งคู่เป็นที่จับตาของแฟนๆ เป็นอย่างมาก เพราะทั้งสองคนเป็นคนดังระดับประเทศเลน่าเป็นถึงรองอันดับ 2 มิสไทยแลนด์เวิลด์ 2018 ก่อนก้าวเข้าสู่วงการนางแบบมีทั้งการเดินแบบ ถ่ายแบบและงานโฆษณาขณะที่ชัปปุยส์อดีตแข้งทีมชาติไทย วัย 32 ปีถือเป็นนักเตะซุปตา ในวงการลูกหนังบ้านเราด้วยความหล่อบวกด้วยฝีเท้าที่ไม่ธรรมดาทำให้มีแฟนคลับชื่นชอบเป็นอย่างมาก ฤดูกาลที่ผ่านมาลงเล่นให้กับเชียงใหม่ FC สโมสรในศึกไทยลีก 2. มุมมองของชาวเน็ต หลายคนมองว่าทริปนี้เป็นการพักผ่อนหลังจากฤดูกาลแข่งขัน ที่ผ่านมาบางคนก็มองว่าเป็นการฉลองวันครบรอบแต่งงานของทั้งคู่ แต่ก็มีบางคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าภาพที่เลน่าโพสต์นั้นดูเหมือน จะถ่ายในสถานที่ที่เป็นส่วนตัวและการที่ทั้งคู่ไปพักผ่อนที่เกาะอิบิซา ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของปาร์ตี้และความบันเทิง อาจจะเป็นการไปพักผ่อนแบบฮันนีมูนหลังจากที่แต่งงานกันไปแล้วก็เป็นได้ สรุป ทริปพักผ่อนของเลน่าและชัปปุยส์ที่เกาะอิบิซา เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรักที่หวานชื่นของทั้งคู่ และเป็นการพักผ่อนหลังจากฤดูกาลแข่งขันที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีมุมมองของชาวเน็ตที่สงสัยเกี่ยวกับสถานที่และช่วงเวลา ของทริปนี้แต่ก็ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่าทั้งคู่เป็นคู่รักที่น่าอิจฉา และความรักของพวกเขาก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมากมาย